กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการช่วงการอัปเดตข่าวสารนะคะ เดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วทันใจฉับไวเลยดีกว่านะคะ กับ Mazda cx-5 นะคะที่มีการปรับรูปแบบโฉมใหม่เป็น Minor Change นะคะ แล้วมีการเพิ่มรุ่นย่อยเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะสำหรับ crossover เอส ยู วี ขนาด compact นะคะ เปิดตัว New Mazda cx-5 นะคะซึ่งเป็นรุ่นที่สองของปีนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมภายใต้แนวคิด Achievement นะคะ Control ทุกความสำเร็จคุณควบคุมได้ เขาก็จะ เจาะพวกกลุ่มลูกค้าในกลุ่มผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากได้แนวทางชีวิตที่แตกต่างเป็นผู้นำ มีอะไรปรับไปบ้าง ไฟหน้าเป็นแบบสปอร์ตนะคะปรับองศาอัตโนมัติอิสระซ้ายขวา ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ ชุดกระจังหน้าเป็นแบบใหม่ แผงประตูสีเงินวาวนะคะแล้วก็ มีเรื่องของ เอ่อระบบอำนวยความสะดวกเสริมความสะดวกสบายต่างๆ ระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะควบคุมการทำงานโดยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ยปรับโหมดในโหมดสปอร์ตเพื่อตอบสนองการขับขี่ได้ แล้วพอเร่งแซงเนี่ยก็จะให้อัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นในรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนะคะ ก็มีอยู่ในรุ่นเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เบาะคนนั่งอ่ะปรับไฟฟ้าได้นี้เป็นเรื่องปกติ เพราะบันทึกความจำได้ สองตำแหน่งด้วย ส่วนเบาะนั่ง อันนี้ปรับไฟฟ้าได้ต้องอยู่ในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ ดี แอล นั่นเอง ส่วนพวกเครื่องความปลอดภัยนะคะ ก็ เรื่องของการป้องกันก่อนก่อนเกิดอุบัติเหตุ ระบบเตือนเวลารถเบี่ยงออกนอกเลนนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมในเรื่องของการหยุดรถอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่อ่ะก็อย่างที่คุณโก้บอกเดี๋ยวนี้ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกอย่างนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าเป็นเตือนเวลารถไปจอดใน มุมมองที่เป็นจุดอับสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดขายของเขาแหละ อ่ะมาดูกันสองรุ่นสองเครื่องยนต์
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้กัน
ฮะยังไง
ประเด็นเมื่อกี้ความเปลี่ยนแปลงมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าที่ที่ตัวของ
อ่าอ่าอ่า
line up เนี่ยสรุปก็คือว่าเพิ่มรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลขับสอง
ค่ะ เพิ่มหนึ่ง อ่า
ปกติเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซลจะมีแต่รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ
สี่ล้อ
และคุณก็ต้องจ่ายถึงล้านหกกว่าๆนะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยล้านหกกว่านะครับ
เก้า ค่ะ
มาสด้าก็เลยเพิ่มเป็นดีเซลขับสองขึ้นมานะครับแล้วก็ขายอยู่ที่
เพิ่มดีเซล ใช่ใช่ ล้านห้าสาม
อ่าหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นบาท
ใช่แล้ว
นะครับเสริมเข้ามาแต่มาสด้าก็ถอดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน
เสริมเข้ามา ค่ะ
สองจุดห้า ไป
อ่าใช่
นะครับถอดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ไปนี่ราคาก็ตามที่
ค่ะ ก็จะเหลือแค่
คุณผู้ชมเห็นในชาร์ต
รุ่น สอง จุดสอง เอ่อ สองจุดศูนย์ ขออภัยค่ะ สองจุดศูนย์ ซี กับ สองจุดศูนย์ เอส
ก็จะเหลือแค่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินสองลิตรแล้วก็ดีเซล
ใช่ค่ะ
สองจุดสองลิตรและดีเซลเนี่ยมีสองทางเลือกก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาตัวตัวท็อปก็ยังขายอยู่ล้านหกเก้าถูกไหม
สองจุดสอง ลิตรใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็ตัวขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยขายอยู่ล้านห้าสาม
ล้านห้าสามถูกต้อง เป๊ะๆนะคะตามคุณโก้บอกไป อ่ะ งั้นไปกันที่อีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะ กับเรื่องของ Royal Enfield ค่ะ ที่เอ่อเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์นะคะสองล้อสัญชาติอังกฤษนะคะ ก็เปิดตัวโชว์รูมแห่งแรกในประเทศไทย พร้อมเผยราคาโมเดลที่ทำตลาดอย่างเป็นทางการครบ สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ ราคาเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ โดยศูนย์จำหน่าย Royal Enfield นะคะ ถือว่าเป็นศูนย์จำหน่ายอย่างเป็นทางการหนึ่งเดียวแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ เอ่อจะมอบประสบการณ์แบบ Pure Motorcycle มอเตอร์ไซค์บริสุทธิ์แน่ก็เนี่ยแหละค่ะพื้นที่ที่ เอ่อเป็นบรรยากาศเหมือนห้องรับรองนะคะสำหรับผู้ที่หลงใหลในการขับขี่เนี่ยพื้นที่ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางฟุตก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่จัดแสดงรถรุ่น Continental จี ที เปลือยบนผนังให้โครงสร้างแบบภายนอกภายในนะคะแล้วก็จะมีชุดเครื่องแต่งอุปกรณ์เสริมครบเลยทีเดียวอุปกรณ์ชุดป้องกันนะคะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าแนวแฟชั่นด้วยนะคะก็คือไม่ได้ขายแต่สินค้าอย่างเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะให้มันเป็นแหล่งรวมพลของคนที่ชอบในสิ่งเดียวกันเพื่อจะมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะในเรื่องของรถจักรยานของเขาได้นะคะอยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบรถจักรยานยนต์นะคะอยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบห้านะคะซอยทองหล่อตรงข้ามกับซอยทองหล่อยี่สิบสามนะคะ ก็ไปดูไปเยี่ยมชมกันได้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถ
อ่า
มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้แบบนี้
ก็เป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิก
ใช่ค่ะ
หรูนะครับแล้วก็มี flagship store แล้วนะครับ
อืม
คือขายรถพวกนี้ก็ต้องขายพวก
ค่ะ
accessory ไปด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือขายขายความเป็น toy ขายความแบบเป็นไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง
อืม
นะครับพวกนี้โอ้โหขับรถกันรถก็สวย
ค่ะ
คนขับคนขี่ก็ต้อง
ดูดีต้องมี option มีเสื้อผ้ามีแฟชั่นที่มันเข้ากัน
แหม นะฮะ
นะคะอ่ะก็สนใจไปกันได้อ่ะอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งงานกับ Mega Superbike สองพันสิบหก งานเดียวที่เขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรักบิ๊กไบค์ที่เมกาบางนานะคะสำหรับ Mega Superbike สองพันสิบหก นะคะเป็นซูเปอร์ไบค์เพื่อขายที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพฝั่งตะวันออกสำหรับคนรักบิ๊กไบค์นะคะจัดเต็มพื้นที่เลยรวมซูเปอร์ไบค์แบรนด์ดังอุปกรณ์ตกแต่ง สามสิบ แบรนด์เพิ่มโอกาสให้ผู้ขายผู้ซื้อเนี่ยเจอกันเองโดยตรงปะกันเลยนะคะแล้วก็ไปคุยกันเลยโปรโมชั่นอะไรยังไง มีคอนเสิร์ตจากศิลปินขวัญใจชาวร็อกที่ผ่านไป มีวงค็อกเทลไปในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้วันนี้มีคุณแบงค์นะคะ อดีตวงนำของ Clash นะคะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ ห้า มีนาคมก็จะมีคุณดาเอนโดฟินนะคะ ก็งานเขามีถึงวันที่ หก มีนาคมไปกันได้ที่ศูนย์การค้าเมกะบางนานั่นเองค่ะ
ถึงหกมีนานะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จัดประจำอ่ะเมกาบางนาเนี่ย
ค่ะ
กับพวกมอเตอร์ไซค์ใหญ่มอเตอร์ไซค์แพงๆครับ
พวกบิ๊กไบค์พวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็คือเขาก็ยังมีกลุ่มคนที่ชื่นชอบไงแล้วก็กลุ่มคนที่ต้องการก็บางทีไม่ได้ไปซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวก็บางทีไปซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆ อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ในงาน
โอ้แต่ผมไปบ่อยผมไปซื้อบ่อย
ค่ะคุณมีบิ๊กไบค์
ไป ไปอีเกีย
ฉันก็ว่างั้นแหละไปข้างๆเออถ้าเป็นคุณเจอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอย่าง
เดิ <laughs> นไปอีเกียบางนา อ่ะ
คุณโก้ไม่ใช่ล่ะ
อ่ะ
อ่ะนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้กับ motoring onair นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้เช่นเคยนะคะ
กับ
เข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช motoring onair นะคะ ก็ถ้าเป็นกิจกรรมการร่วมสนุกก็ไปไลค์แล้วก็แชร์กัน
ครับ
ลาจากไปแล้วนะคะอีกสามเดือน
เท่าครับ
เดี๋ยวกลับมาเจอกันอ่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ